ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บ่าวเดียร์ครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ เป็นวันที่ ยี่สิบหก นะครับ บ่าวเดียร์สิเดินทางไปรับวัคซีน วัคซีน วัคซีนเพิ่นว่า วัคซีนนะครับ เป็นวัคซีนเข็มที่สามเนาะ ก็สองเข็มแรกบ่าวเดียร์ฉีดไฟเซอร์ เอ้ยบ่แม่น แอสตราเซเนกานะครับ ฉีดมาแล้วสองเข็มนะครับ เข็มแรก เข็มแรกไข้ขึ้นสูงนะครับ เข็มที่สองนี่ไม่เป็นไรนะนะครับ ตอนนี้กำลังจะไปรับเข็มสามนะครับ เป็นไฟเซอร์นะครับ ก็จองมาตั้งแต่ปีใหม่แล้วนะครับ ได้ได้คิวเดือนกุมภาพันธ์วันที่ยี่สิบหกนี้นะฮะ ครับผมก็กำลังจะเดินทางไปนะครับ ที่โรงพยาบาลสมุทรปราการนะนะครับ ผมก็ไปกับบ่าวเจมส์นะครับ แล้วก็แอดมินบ่าวเดียนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราเดินไปกันเลยครับ เดินทางไปนะครับ ผมก็ระยะทางประมาณกิโลวะสิบกิโลถึงไหมถึงอยู่นะครับ ประมาณสิบกว่ากิโลนี่แหละฮะโอเคครับ ไปกันเลยแล้วก็ตอนนี้กำลังเดินทางนะครับ ผมไปอ่าเส้นบางปูนะครับ แยกคลองขุดแม่นบ่แม่นแยกคลองขุดบ่
ยังบ่ถึง
แยกคลองขุดแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปเส้นบางปูนะครับ ตอนนี้บ่าวเดียอยู่เส้นอ่าเทพารักษ์นะครับผมด้านหน้านี้ก็จะเป็นอ่าบิ๊กซีอ่าบิ๊กซีบางพีนะครับก็รู้สึกตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นอ่า
รถข้างหลัง
ทั้งตื่นเต้นวัคซีนที่กำลังจะไปฉีด ทั้งตื่นเต้นติดตามข่าวแตงโมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เจอเลยนะครับ ก็เกิดคำถามมากมายนะครับ ว่าตกลงแล้วเขาตกน้ำแล้วมีใครเห็นไหมแล้วยังไง <laughs> เกิดปัญหามากมายครับคำถามมากมายเลยนะครับ ก็รอรอต่อไปนะครับ ผมเนาะตอนนี้ก็ทีมเจ้าหน้าที่กำลังค้นหากันอยู่
สถานีคลองถู
นะครับ ผมอ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเราไปถึงโรงพยาบาลแล้วจะเจอกันอีกทีหนึ่งครับ ไปเลยครับก็สวัสดีครับบ่าวเดียก็เดินทาง เดินทางมาถึงบิ๊กซีนะครับ เป็นจุดบริการอ่าฉีดวัคซีนนะครับ สวัสดีครับ อันนี้บ่าวเจมส์นะครับ ผมสวัสดีครับ
วัยรุ่นไฟเซอร์ครับผม
อ่าตอนนี้อยู่ลานจอดรถชั้นสามนะครับบิ๊กซีอ่าบิ๊กซีบางปูก็ไม่รู้เอ้ยบิ๊กซีสมุทรปราการนะครับ อยู่ตรงอ่าแถวบางปูนะครับ ผมอ่ะด้านหลังนี้เป็นกำลังฉีดวัคซีนกันนะครับนะครับ เดี๋ยวบ่าวเดียไปจัดคิวก่อนแล้วกันเนาะนะครับ โอเค ไปดูกันเลยครับ อ่าก็เดี๋ยว เราจะไปตามจุดที่หนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าต้องไปยืนยันตัวตนยังไงนะฮะ สิ่งที่ต้องเตรียมบัตรประชาชนหลักฐานการฉีดวัคซีนแล้วก็หลักฐานการลงทะเบียนวัคซีนอ่ะโอเคครับบ่าวเดียเตรียมมาครบแล้ว นะฮะ อ่ารับบัตรคิวนะครับเตรียมที่หนึ่งรับบัตรคิวเดี๋ยวบ่าวเดียไปก่อนเนาะ ต่อแถวก่อนครับต่อแถวก่อน พยายามยืนห่างๆกันนะครับ ครับผมตอนนี้บ่าวเดียก็ได้ได้บัตรคิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็นั่งรอ นั่งรอเพื่อเข้ารับบริการ นั่งรอนะฮะ ก็เดี๋ยวรอเรียก รอเรียกคิวนะครับผมเนาะ เป็นแถวนั่งรอเป็นแถวเป็นแถวเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวบ่าวเดียได้เรียกคิวแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งครับผม
ไฟเซอร์หลังฉีดถ้ามีไข้ปวดแขนกินพารานะคะจิบน้ำบ่อยๆนะ
ครับ ครับ
ห้านี่อยู่สามจุดที่ห้านะ
จุดที่ห้านะครับ
ข้างหลัง
เรียบร้อยแล้วครับ เจ็บนิดนิด
สี่สิบสี่นั่งให้ตรงหมายเลขค่ะ
นะครับ
สี่สิบห้านั่งให้ตรงหมายเลขนะคะ
ครับ ก็ ฉีดเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ มานั่งนั่งรอดูอาการนะครับ นั่งรอดูอาการ ประมาณน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ เจ็บนิดๆ <laughs> นะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวนั่งรอดูอาการสักครู่กันนะครับว่าจะผลจะเป็นยังไงเนาะนะครับ ผมก็ตอนนี้ ประมาณยี่สิบนาทีผ่านไปแล้วเขาให้กลับไปดูอาการที่บ้านนะครับ อ่ะตอนนี้บ่าวเดียได้เดินออกมา ตรงบริเวณลานจอดรถนะครับ กำลังจะกลับ นะฮะ ก็ตอนนี้ยังรู้สึกไม่มีอะไรนะครับ ยังปกติอยู่นะฮะ เดี๋ยวรอดูอีกสักประมาณ ชั่วโมงสองชั่วโมงผ่านไปนะครับเดี๋ยวบ่าวเดียมาอัปเดตอาการอีกทีนึงเนาะ นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้ปกติดีครับ เดี๋ยวบ่าวเดียเดินทางกลับก่อนแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับนะฮะเดี๋ยวเราสักครู่ครับ เดี๋ยวบ่าวเดียถึง เดินทางถึงที่พักแล้วนะครับเดี๋ยวอัปเดตอาการอีกทีแล้วกันเนาะนะครับ ครับก็ตอนนี้บ่าวเดียเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง นะครับตอนนี้กำลังเดินขึ้นตึกครับ แวะซื้อกับข้าวมานะครับ ก็มีข้าวเหนียวแล้วก็ทอดปลาส้ม นะครับแล้วก็ซุปบะหมี่นะ ตอนนี้กำลังจะเดินขึ้นตึกนะครับ ความรู้สึกตอนนี้ก็ ตึงๆแขนนะครับผม อ่านะครับ เดี๋ยวบ่าวเดียวขออนุญาต นะครับ รับประทานอาหารก่อน ครับเดี๋ยวมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งละกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับขอบคุณมากๆครับ ครับผมก็ วันนี้เป็นเช้าวัน เช้าวันอาทิตย์นะครับวันที่ยี่สิบเจ็ด หลังจากไปฉีดวัคซีนมาเมื่อวานนะครับวันที่ยี่สิบหก ฉีดเสร็จประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับกลับมาพักฟื้นที่บ้าน ก็ อาการยังไม่มีอะไรครับจนตอนนี้นะครับไม่มีไม่มีอาการอะไรเลยนอกจาก ปวดแขนด้านที่ฉีด อ่า น่าจะเป็นแบบ เรียกว่าอะไร ไม่ใช่ผลข้างเคียงหรอกครับเป็นเป็นการปวดแขนธรรมดานี่นะครับ ก็ไม่มีไข้นะครับไม่มีไข้ไม่มีอาการปวดหัวไม่มีอะไรเลยนะครับผมก็ ถือว่าโชคดีนะครับเพราะว่ามีหลายคนฉีดเข็มสามแล้วเป็นไข้นะครับเป็นไข้หนักกว่าเข็มแรกอีกนะฮะ แต่บ่าวเดียก็ไม่เป็นอะไรนะครับเนาะ ทั้งสามคนเลยนะครับที่ไปด้วยกันเมื่อวานนะครับไม่มีใครเป็นไข้เป็นอะไรเลยเนาะ นะครับ ก็โอเคครับขอบคุณมากๆครับสำหรับ อ่าความเป็นกำลังใจให้นะครับผมขอบคุณสำหรับความเป็นห่วงนะครับผมก็บ่าวเดียไม่เป็นอะไรนะครับผม เนาะโอเคครับขอบคุณมากครับนะฮะสวัสดีครับ